สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคลิปของห้องเรียนครูอ้อยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาตั้งนานค่ะ ก็มีการอัปเดตนะคะ พอดีว่าเราเนี่ยไปแชร์ Office Microsoft Office สามหกห้า Family กับเพื่อนๆนะคะ ก็เลยเอ่อลองมาใช้ Microsoft PowerPoint สามหกห้า นะคะ เพื่อ Record หรือบันทึกหน้าจอทำคลิปนะคะ เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราใช้ Microsoft PowerPoint สามหกห้า นะคะ ในการบันทึกหน้าจอนะคะ ใครที่ใช้เอ่อ Microsoft PowerPoint สามหกห้า เหมือนกันนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมีเอ่อเนื้อหาที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ อยู่หนึ่งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะลองบันทึกหน้าจออันนี้ให้ดูนะคะ ทีนี้เรามีเทคนิคพิเศษสำหรับคนที่พูดกับหน้าจอแล้วตื่นเต้น พอกำลังจะพูดปุ๊บก็ลืมว่าเนื้อหาจะต้องเป็นยังไงนะคะ ให้ทุกๆคนเนี่ยดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ มันจะมีขีดอยู่นิดนึงนะคะ ให้เราสังเกต ให้ทุกคนดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตรงส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถจดโน้ตของเราเอาไว้ได้นะคะ ว่าเราจะพูดหน้านี้เกี่ยวกับอะไรบ้าง อย่างเช่น เราจะพูดเรื่องประเภทของเทคโนโลยีการสื่อสารที่แบ่งออกเป็นสองรูปแบบแบบทางเดียวกับสองทาง ทีนี้เรามีแต่หัวข้อใหญ่ๆให้กับนักเรียนใช่ไหมคะ แต่ว่าเราอยากจะอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนโน้ตตรงนี้เห็นไหมเยอะแยะเลย เราก็เขียนโน้ตเอาไว้ พอเวลาที่เราจะ record หรือบันทึกหน้าจอปุ๊บเนี่ย เราก็ไปเปิดเอ่อในส่วนของโน้ต ซึ่งมันก็จะอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์นี่แหละ เราไม่ต้องจดออกมาข้างนอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูนะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้ทุกคนดูที่แถบเมนูด้านบนนะคะ เราจะเจอคำว่า recording นะคะ ให้เรากดเข้าไปที่คำว่า recording ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้ดูที่เอ่อตัว ribbon ตรงนี้นะคะ จะมีเมนู option ของตัวบันทึกหน้าจอก็คือคำว่า record slideshow นะคะ ให้กดได้เลยนะคะ อะพอกดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ก็จะมาสู่หน้าจอนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายปุ่มต่างๆนะคะ ที่จำเป็นแล้วก็เอ่อทุกคนเนี่ยอัดไปปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ทันทีนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปุ่มที่สำคัญมากเลยก็คือปุ่ม record ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีปุ่มนี้เราก็กดไม่ได้นะคะ กดอัดไม่ได้ สอง คือปุ่ม stop ใช้ในกรณีที่เราเอ่อ อัดหน้าจอไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะหยุดแค่หน้าจอนี้ไม่อัดต่อแล้วนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Replay ให้เราดูนะคะ Start Preview นั่นเองว่าหน้าจอตรงนี้เราทำอะไรไปบ้าง แล้วเราต้องการจะแก้ไขตรงไหนนะคะอ่ะทีนี้มาตรงนี้ค่ะ พระเอกของงานที่เราอยากจะแนะนำก็คือโน้ตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะกดตรงโน้ตตรงนี้ให้ดูนะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีข้อความที่เราเขียนเอาไว้เป็นสคริปต์ของเรา ที่เราจะพูดให้กับเด็กฟัง โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนตรงหน้าจอใหญ่ๆ แล้วเวลาเราอัดหน้าจอเนี่ยมันจะไม่มีนะคะ มันจะไม่ขึ้นมา มันจะขึ้นแค่เฉพาะส่วนที่เราต้องการให้เห็น ตรงนี้เป็นสคริปต์ของเรา ถ้าตัวเล็กไปเราสามารถเพิ่มได้ให้เขาตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ บางทีตื่นเต้นมองตัวเล็กไม่ได้นะคะ ก็เพิ่มนะคะ หรือบางคนอยากจะจัดอ่ะให้ประมาณนี้ก็อ่านออกแล้วนะคะ ที่สำคัญเวลาเราอ่านนะคะ เราสามารถนำเมาส์ไปคลิกแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนลงมาทีละบรรทัดแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการบางทีเนื้อหามันเยอะเนาะ เราเข้าใจก็คือเราก็ค่อยๆเลื่อนมาแบบนี้นะคะ จนอ่านจบเห็นไหมคะ เราก็มีสคริปต์เป็นของเราไม่ต้องมัวไปนั่งจด บางคนเวลาจะทำคลิปเนาะ ก็กังวลว่าเวลาเราพูดไปเนี่ยจะพูดผิดพูดถูกหรือเปล่านะคะ ให้ทำแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องไปจดในสมุดอีกแล้วเนาะนะคะ ข้างล่างนะคะ ก็ยังจะมีพวก เอ่อ เลเซอร์นะคะ ดูตัวนี้นะ เราก็จะสามารถชี้ได้ เห็นไหมคะ อย่างเช่นอยากจะให้เด็กดู ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเมาส์นะคะ ตาม ต่อมาเป็นเพนนะคะ คือปากกา สามารถเขียนได้ ถ้าสมมติว่า คุณครูนะคะ หรือว่าคนที่จะทำคลิปเนี่ย อยากจะเขียนอะไรเพิ่มเติมลงไปในตัวที่เราจะอัดหน้าจอตรงนี้ เราก็ใช้ปากกาตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนของปากกาเนี่ยเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ทำตรงนี้ของเราเสร็จเรียบร้อยเลย หรือว่าเราจะใช้เป็นไฮไลท์ อย่างเช่นเนื้อหาในหน้าจอนี้นะคะ เราอยากจะไฮไลท์ให้นักเรียนนะคะ เราก็กดไฮไลท์ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไฮไลท์ไปเลยนะคะ ว่าตรงนี้เน้นย้ำนะว่าเป็นสองรูปแบบแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือทั้งหมดที่เป็นเมนู แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะคะ อ่านอกจากสีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรายังมีจุดสำคัญของการบันทึกหน้าจอ การบันทึกหน้าจอเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีเสียงพูดของผู้พูดนะคะ หรือผู้บรรยาย แล้วก็มีกล้องนะคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติตรงนี้เนี่ย เราเอาเมาส์ไปวางเนี่ย มันจะมีคำว่า turn microphone off กับ turn microphone on นะคะ เราจะให้ดูสองอย่างนะคะ ก็คือถ้ามีขีดอย่างนี้นะคะ ก็คือไมโครโฟนเนี่ยถูกปิดอยู่ แต่ถ้ามันเปิดแบบนี้คือ on อยู่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือการอัด รูปภาพของเรานะคะ ลงไปด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเปิดกล้องให้ดูนะคะ เราก็กดตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมรูปเราก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ อ่า รูปเราก็ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเราอ่ะจะใส่ตุ๊กตาปิดหน้าเราเอาไว้นะนะคะ ทีนี้เวลาเราอัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองอัดดูนะอ่ะเราก็จะกดไปที่ปุ่ม Record ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้น สาม สอง หนึ่ง นะคะ เราก็พูดไปได้เลยว่าประเภทของเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ แบ่งออกเป็น สอง รูปแบบดังนี้ การสื่อสารทางเดียวนะคะนักเรียน แล้วก็การสื่อสารแบบสองทางค่ะนะคะ ถ้าเราต้องการหยุดหายใจนะคะ ก็ยังสามารถกดปุ่มพักเว้นวรรคได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะอัดต่อก็กลับมาที่ Record นะคะ หรือว่าถ้าเราเสร็จจากหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดปุ่ม Stop ได้เลยอ่ะพอเรากดปุ่ม Stop แล้วเราจะออกจากหน้านี้อย่างไรนะคะ ให้ดูที่ให้เพื่อนๆดูที่ข้างบนนะคะ จะมีคำว่า close เราก็ close ตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะกลับมาสู่หน้านี้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้รูปของเราตรงนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถย่อขยายได้นะคะ ให้ไปอยู่ด้านไหนก็ได้นะคะ ย่อขยายได้แล้วก็ให้ไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองทำดูนะคะ แบบนี้ก็น่าจะโอเคกว่าที่เอ่อเราจะต้องไปใช้โปรแกรมอื่นๆ จริงๆแล้วโปรแกรม Microsoft PowerPoint ก็สามารถทำงานได้ตั้งหลายอย่างนะคะ ใครที่มีข้อเสนอแนะหรือว่าข้อสงสัยสามารถติชมได้ที่ใต้คลิปอันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมานำเทคนิคดีๆในการทำสื่อทำคลิปต่างๆมานำเสนอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในห้องเรียนครูอ้อยในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ